เรามาถึงแล้วนะครับ Switzerland นะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ไปที่เมือง Lausanne นะครับแล้วก็แวะจุด rest area ข้างทางนะครับ เพื่อดื่มกาแฟโกโก้ร้อนอะไรกันสักนิดนึงนะครับนะ ก็เป็นจุดพักรถนะครับคล้ายๆปั๊มน้ำมันนะครับนะแล้วก็เข้าห้องน้ำแต่ที่นี่ต้องบอกนิดนึงครับว่า ใครที่จะเข้าห้องน้ำก็ต้องเตรียมเหรียญมานิดนึง นะครับ ค่าเข้าห้องน้ำที่นี่แพงมากนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆดูแล้วกัน นะครับในห้องน้ำของที่นี่นะครับนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่าเข้าครั้งละ1สวิสฟรังนั่นหมายความว่าเราเข้าห้องน้ำ1ครั้งนี้ประมาณ 36-37 บาท นะครับราคาแพงมากนะครับนะและที่นี่เหมือนจะไม่ฟรีด้วย นะครับราคาของที่นี่ก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน นะครับลองเดินเล่นๆดูคร่าวๆดูว่า เมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกเป็นยังไง นะครับ ลองดูคร่าวๆนะอ่ะมันฝรั่ง มันฝรั่ง1ห่อ 4.2 คูณด้วย37แล้วกันโดยประมาณ นะครับ100กว่าบาทนะครับ100กว่าบาทนะครับ <laughs> นึกภาพว่า100กว่าบาทนะมันฝรั่งห่อหนึ่งนะฮะค่อนข้างแพงเลยนะครับดูอีกอันหนึ่งก็ souvenir แล้วกันอ่ะคร่าวๆ magnet ติดตู้เย็นเนี่ย อันหนึ่งเนี่ย 6.9 ฟรังก็คือมัน200กว่าบาทนะครับ อู้ ใช้ได้เลยมาลองดูน้ำดื่มกันบ้างดีกว่า มาลองดูน้ำดื่มง่ายๆของที่นี่กัน นะเอาน้ำดื่มขวดหนึ่งเลยแล้วกัน นี่น้ำดื่มขวดหนึ่งขวดขวดลิตรแล้วกันนะฮะน้ำดื่มขวดลิตรก็ขวดหนึ่งก็ ประมาณเกือบ4นะครับ4ฟรัง ก็ประมาณ150 บาท150 160 บาทนะครับ ค่อนข้างจะแพงเลยนะครับนะที่นี่ ใช้ได้เลยครับ Switzerland เมืองที่ค่าครองชีพสูงนะอันดับต้นๆของโลกเลยสูงจริงครับนะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถไปต่อแล้วนะครับ จุดแรกที่เราจะแวะนะครับหลังจากเลยเมืองตูนมานิดนึงนะครับ ก็คือสะพานนี้นะครับเป็นสถานที่ใช้ถ่ายทำเรื่อง Crash Landing on You นะครับ เป็นฉากที่นางเอกมารอพระเอกที่ตรงนี้ ใครดูหนังเรื่องนี้คุ้นบ้างไหมครับ ดูบรรยากาศนะ นะครับจากนี้ไปเราจะเดินข้ามสะพานไปนะครับตามมานะจะพาไปดูวิวนะครับ โอ้โห วิวที่นี่สวยงามมากครับ ดูกันนะครับวิวรอบๆจากบนสะพานที่เราเดินไป สุดยอดมากเลยครับ สมแล้วนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่า Switzerland เมืองในฝันจริงๆ หลังจาก ออกจากสะพานมานะฮะเราก็จะแวะมาทานอาหารกลางวันกันนะครับที่ซอบาร์โฮเทลนะครับมาไม่รู้ออกเสียงถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะ ที่โรงแรมนี้ นะครับ มานะครับเมนูแรกของเรา เริ่มเสิร์ฟแล้ว ว้าว โอ้ ของผมเป็น beef นะครับ นี่ก็จะเป็นโอ้อลิสเอาอะไรคะ beef เหมือนกัน
เอาเฟรนช์ฟราย
เอาเป็นพายเลย โอเคครับ
เอาเยอะ
ลองชิมดูนะครับ อะไรนะคุณต่ายกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ปิดด้วยไอศครีมครับ
ไม่ใช่
น้องอลิสชอบไอติมไหมคะ
ยังไม่ทันกินเลยค่ะ
อันเหรอคะ <laughs> ถามว่าชอบไหมคะ <laughs> เออ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เดินออกมาลานด้านนอกนะครับ พามาชมวิวนะฮะจากโรงแรมที่เราทานอาหารเที่ยงกัน วิวนะครับวิวเป็นประมาณนี้เลย ว้าว สุดยอดไหมครับที่นี่ ผมว่า <laughs> ดื่มด่ำกับบรรยากาศนี้แทบจะลืมรสชาติอาหารกันเลยนะครับ จากนี้ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่โรงแรมที่พักของเราในคืนนี้นะครับ อย่างที่บอกครับที่นี่นะครับเราก็จะมีจุดพักรถเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้เราก็พักอีกหนึ่งจุดนะครับรถได้มา1ชั่วโมงนะครับเพื่อแวะเข้าห้องน้ำ นะครับเผื่อใครซื้อน้ำซื้ออะไรนั่นด้วย นะครับ เราก็ดูวิวนะครับดูจุดพักรถของที่นี่นะครับ ก็จะดูวิวได้ประมาณอย่างนี้ทุกที่เลยนะครับ นี่เลยดูจิ แค่จุดพักรถนะเนี่ยวิวยังขนาดนี้เลย ดูสิครับวิว นี่คือจุดพักรถนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ และแล้วคณะทัวร์เราก็มาถึงเมืองโลซานนะครับพักที่โรงแรมนี้เลย นะตอนนี้ก็กำลัง เอาของลงจากรถกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปรีวิวห้องนอนกันนะครับ เอาละครับอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยเราก็เดินออกมา รอบๆข้างนอก โอ้โหได้แล้วครับถุงส้มมาแล้วหนึ่ง
ไม่มีใบใหญ่อ่ะ
<laughs>
ต่ายไปขอสิเผื่อเขาได้ซื้อได้
โอเคนะครับเราเดินเล่นๆดูนะครับ โซนนี้ก็เป็นย่านที่ผมบอกครับโรงแรมเก่าจริงนะครับแต่เป็นย่านแบรนด์เนมนะสังเกตไหมฮะจะมีสินค้าหลายตัวเลย นะครับ ดูนะฮะหลุยส์วิกตองก็มี นะครับและนี่ก็แน่นอนครับสาวๆชอบครับหมาฮะ Hermes นะครับ เราก็ลองเดินเล่นไปเรื่อยนะครับในตอนเย็นครับว่า จะมีสินค้าอะไรบ้างนะครับหลักๆแถวนี้นะครับซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งเลยนะครับนะ นี่สาวๆน่าจะชอบ ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้แล้วมีอีกหลายยี่ห้อเลยครับในโซนนี้นะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะฮะ คนไม่ค่อยเยอะเราก็สามารถเดินเล่นได้เรื่อยๆสบายๆเลย นะครับ นี่แล้วก็อุปกรณ์เดินทางนะของสวิตใครมาก็ต้องซื้อยี่ห้อนี้นะครับ Victorinox นะครับผม การเป็นย่านช้อปปิ้งนะแต่ว่าผมว่าทำไมคนมันน้อยๆไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้ เราก็ได้เวลาเดินเล่นไปเรื่อยนะครับรอเวลาไปทานข้าวนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอเดินเล่นสักพักหนึ่งก่อนกับคุณต่ายก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเย็นนี้เรากินอะไรกัน เอาซิ มา Lausanne เรามากินอาหารจีนไว้เฮ้ย อ่ะ แกเรียนกันหน่อยแม้จะวันแรกก็ตาม นู่นดีใจไปใหญ่ละคนนู้นน่ะ ไปละ โอ้บรรยากาศความขลัง เมนูแรกของเรา เมนูปลา แต่นี้ที่สงสัยคือยังไม่รู้ว่าปลาอะไร
นึ่งซีอิ๊ว
นึ่งซีอิ๊วเหรอ
เท่าที่ดูนะคะ
โอ้ดำมากเลย
เป็นดอลลี่อ่ะ
โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เมนูที่สองนะฮะ ซุปไข่ นี่เป็นซุปใส่ไข่แบบนี้นะครับ
ก็6 โมงก็ปิดยกเว้นร้านอาหารอาจจะเปิดดึก
เมนูที่สามเหมือนหมูผัด พริกหยวก หอมใหญ่ น้ำมันหอยอะไรประมาณนี้ฮะ ที่สี่เหมือนนะ เหมือนหมอวิเวียนบอกเลยครับ เป็นซี่โครงหมูผัดเต้าซี่หรือเปล่าประมาณนี้เนาะ เมนูที่ห้านะครับ เป็นเหมือนผัดผักกับ อะไรนะเป็ด น่าจะประมาณนี้นะ
เป็ดที่เหลือจากเมื่อวาน
ยังไม่ใช่ เมนูหนึ่งผัดบรอกโคลี โอ้โห มีเด็กกินอร่อยเลย นี่ <laughs> ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ ก็เดินกลับโรงแรมแล้วกันครับ วันนี้ก็วันพักผ่อนนะครับ เพราะตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มของที่นี่นะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ตี 1นะครับ ก็ขอเดินกลับโรงแรมไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ฝากช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอตายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ